โรมบทที่แปดข้อสิบสามเพราะถ้าท่านดำเนินชีวิตตามวิสัยบาปท่านก็จะตายแต่ถ้าท่านได้ประหารการกระทำอันชั่วร้ายของกายของท่านโดยพระวิญญาณท่านก็จะมีชีวิตอยู่มีสงครามที่เกิดขึ้นภายในเราระหว่างเนื้อหนังกับพระวิญญาณเนื้อหนังเป็นตัวแทนของธรรมชาติบาปที่ปรากฏออกมาในหลายลักษณะเช่นการอิจฉาความเย่อหยิ่งและการประนีประนอมมันเป็นวิธีง่ายในการดำเนินชีวิตด้วยงานของเนื้อหนังท่านเพียงแต่ทำในสิ่งที่ท่านรู้สึกและไม่จำเป็นจะต้องมีวินัยในชีวิตถ้าบางคนหยาบคายต่อท่านท่านก็หยาบคายกลับถ้าท่านไม่รู้สึกว่าจะต้องมีท่าทีที่ถูกต้องท่านก็มีจิตใจขมขื่นตลอดทั้งวันเนื้อหนังเนื้อหนังต้องการที่จะปกครองและควบคุมท่านโรมบทที่แปดข้อสิบสามได้เรียกว่านั่นคือการดำเนินชีวิตโดยมีเนื้อหนังเป็นผู้บงการซึ่งหมายถึงผู้บงการที่ตัดสินใจทุกอย่างให้เรามันจะบอกเราว่าต้องทำอะไรและทำเมื่อไรเราไม่ควรให้เนื้อหนังควบคุมเรา เวลาที่เราดำเนินชีวิตโดยการควบคุมของธรรมชาติบาปเราแค่ทำตามคำสั่งถ้ารถติดอยู่เนื้อหนังจะบอกเราว่าไม่พอใจไปเลยถ้าเพื่อนร่วมงานไม่เชิญเราเข้าไปในที่ประชุมเนื้อหนังจะบอกว่าไม่พอใจไปเลยปัญหาก็คือถ้าเรายังคงเชื่อฟังเนื้อหนังต่อไปเรื่อยๆเราจะตายซึ่งอาจจะไม่ได้ตายฝ่ายร่างกายแต่ความฝันของเราจะตายความสัมพันธ์ของเราจะไม่เบิกบานความสามารถของเราจะไม่ปรากฏออกมาอย่างที่มันควรจะเป็นเราควรจะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และยินยอมต่อพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่เราสามารถที่จะเลือกที่จะมีวินัยและมีเมตตาและปฏิเสธต่อเนื้อหนังและความปรารถนาของบาป ขอบพระคุณพระองค์ที่ทุกวันเราสามารถเอาความรู้สึกออกจากบัลลังก์ในใจและยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ควบคุมชีวิตของเราขอทรงโปรดช่วยเราให้ดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และทำสิ่งที่ถูกต้องในนามพระเยซูเอเมน